สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนพอๆกับผม บ่าวย้อ Channel นะพี่น้องนะวันนี้ก็มีแนวแซ่บๆมาฝากมาตอนพี่น้องคือเก่าครับผมเป็นเมนูแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาดุกนะพี่น้องนะแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาดุกพี่น้อง อู้หนัวๆรสจัดๆเป็นเมนูคิดฮอดบ้านนะพี่น้องนะ อู้ยขอบคุณมาดามเคสเด้อที่เพิ่นส่งไอ้หน่อไม้ส้มให้บ่าวย้อก็เลยแกงปลาดุก ใส่เลยนะพี่น้องนะเอาจัดให้เลยเด้อมาดามเด้อเมนูแกงปลาดุกใส่หน่อไม้ส้มมา แซ่บๆบ่าวย้อเด้อพี่น้องเด้อพลังข้าวเหนียวคือเก้า เติมพลังเข้าไปเฮ็ดงานนะพี่น้องนะ ตอนเที่ยง ตอนเที่ยงพี่น้องก็ได้แล่นเฮ็ดเด้อพี่น้องได้กับข้าวกันเลย ฮ้อนๆ ใส่ผักอีตู่หอม อืม อืม มันส้มมันบาน มาจาก ไอ้ มุกดาหาร มุกดาหารมาดามเขตเพิ่นอยู่มุกดาหารนะพี่น้องนะ เพิ่นได้แฟนเกาหลีเพิ่นกลับไทยบ่อย อืม อืม ปลาดุกใสแบบ งามๆนะพี่น้อง โอ้หอนเด้อนี่เด้อ อืม มัน ข้าวตองพี่น้องนะ รู้ว่าสิเอาผักยังไม่กินแกม อืม อืม อืมครับ อ๋อ แป๊บนึงพี่น้องเลย ตู้เย็นก็อยู่ข้างๆนะพี่น้องนะ <laughs> บ่ต้องอย่างมากมายดอก บ่เหงาอยากไป แจ่วบองน้ำนะพี่น้อง เอาไว้นี่เลย เอา มา แจ่วบอง อืม อืมนัว นัวขนาดพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ส้มก็ส้มกำลังดี คัก ถุงบักใหญ่พี่น้องเอ้ยหน่อไม้ส้มนี่ก็ได้ อืม อืม ปลาร้าสับ อืม ตัวนี้ก่อน บ่ยอตัดเครื่องมาพี่น้องเอ้ยปลาดุกมันลงหม้อบ่ได้ อืมตัวนี้ใหญ่สุด หอนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โหหั่น เอา อืม อืม มันขนาด <laughs> เปื่อยคักพี่น้องเอ้ย อืม อืม บ่าวย้อก็เตรียมเครื่องเตรียมหยังใส่หม้อไว้ ใส่หม้อไว้นะพี่น้องเตรียม ปลาเตรียมหยังใส่หม้อใส่หยังไว้แล้วก็ พอเวลามันใกล้สิเที่ยงบ่าวย้อก็ เหลือเวลาประมาณสักยี่สิบนาทีแบบนี้ บ่าวย้อก็ขึ้นมาเปิดไฟไว้ เลิกงานกับพอดีสุกนะพี่น้องนะ อืม ครับแซ่บ อืม มันครับพี่น้อง อืม อืม ข้าวแข็ง อืม คำเดียวเลยปลาร้าสับ อืม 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 เศร้าหอนแหละ อืม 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 ครับ แซ่บพี่น้องนะ ครับพี่น้อง เนื้อมันขนาด อืม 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 ของแซ่บอยู่ดีผมมักเด้อพี่น้องเด้อ สุดท้าย อืม อืม เปื่อย อืม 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 อร่อยพี่น้องเลย อืม โห คักนะพี่น้องนะ เป็นเมนูแกงหน่อไม้ส้มพี่น้องใส่ปลาดุกเป็นเมนูบ้านๆเมนูคิดฮอดบ้านเด้อพี่น้องเด้อเอามาฝากพี่ตอนน้องตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ยเติมพลัง เติมพลังแล้วก็ลงไปเฮ็ดงาน ต่อนะพี่น้องนะ บางเทื่อก็กินฟ้าวกินเล้งเนี่ยก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อเพราะมันบ่มีเวลาพี่น้องเอ้ยบ่หยอก็เล็งใส่มันสิบ่ทันลงเฮ็ดงานเนาะเอ้า ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาเบิ่งเข้ามารับชมเข้ามาให้กำลังใจบ่หยอบ่หยอบ่มีหยังให้พี่ให้น้องนอกจากคำว่าขอบคุณจากใจบ่หยอนี่ล่ะเอางานประจำก็เฮ็ด งานเพื่อพี่น้องก็เฮ็ดคือกันพี่น้องเอ้ยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จากลาพี่จากลาน้องเพียงแค่นี้เด้อสวัสดีครับ